คุณเคยสงสัยไหมว่าความจริงที่ซ่อนอยู่ในชีวิตคุณอาจจะทำให้ทุกสิ่งเปลี่ยนไป เมื่อเธอพบข้อความลึกลับในกระเป๋ากางเกงสามีและเริ่มค้นหาความจริงที่เขาซ่อนไว้ คุณคิดว่าเธอจะทำอย่างไรเมื่อรู้ว่ามันอาจจะทำลายทุกสิ่งที่เธอรัก ร่วมค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและการตัดสินใจที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล อย่าพลาดตอนสุดท้ายที่ทุกคำตอบจะถูกเปิดเผย คืนนี้ฉันต้องซักกางเกงให้สามี เขาเดินออกไปข้างนอกกับน้องชาย และฉันต้องอยู่บ้านทำงานบ้านเพียงคนเดียว ขณะที่กำลังซักกางเกง มือของฉันก็ไปเจอกระดาษโน้ตเล็กๆซ่อนอยู่ในกระเป๋ากางเกง กระดาษนั้นมีข้อความแค่ไม่กี่คำ คืนนี้ลงมือ ทันใดนั้นใจของฉันเริ่มเต้นแรง ความรู้สึกสงสัยปะปนกับความกลัว ฉันทำอะไรไม่ถูก มันหมายความว่าอะไร ทำไมข้อความนี้ถึงมาอยู่ในกระเป๋ากางเกงของเขา แล้วใครส่งมาให้ มือของฉันสั่นเบาๆขณะที่กำลังอ่านมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ทำไมรู้สึกเหมือนมีบางอย่างไม่ชอบมาพากล ในหัวของฉันเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมข้อความนี้ถึงไปปรากฏในที่ที่ไม่ควรอยู่ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับสามีของฉัน ฉันรู้สึกได้ถึงความกดดันที่เพิ่มขึ้น ความเครียดเริ่มกัดกินความสงบของฉัน แค่กระดาษใบเดียวมันทำให้ฉันรู้สึกถึงความไม่มั่นคงในทุกอย่าง คำถามมากมายตีลังกาในหัวของฉัน ฉันตัดสินใจแอบเปลี่ยนสถานที่นัดที่เขาคุยกับใครบางคน ฉันไม่รู้ว่าทำไม แต่บางครั้งการกระทำที่เราคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆ มันอาจจะทำให้เราเปิดเผยความจริงบางอย่างออกมา และในคืนนั้น ฉันรู้ว่าการปลอมลายมือและการเปลี่ยนสถานที่นัดของเขา อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยฉันรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นจริง ฉันต้องการรู้ความจริง และตอนนี้ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาหลอกลวงฉันอีกต่อไป ความรู้สึกนี้มันเหมือนกับการเดินในที่มืด ไม่มีทางรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้า แต่บางทีความจริงที่เราค้นหาก็อาจจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป แล้วคืนนี้ฉันจะรู้หรือไม่ คืนนี้ฉันไม่สามารถหลับได้ ทุกครั้งที่ปิดตาลงภาพกระดาษโน้ตนั้นก็ยังติดอยู่ในหัว คำว่าคืนนี้ลงมือมันดังก้องในสมองเหมือนกับคำสั่ง ฉันคิดถึงการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้น ความสงสัยมันกัดกินใจฉันไปเรื่อยๆ ในตอนกลางคืนที่เงียบสงบ ฉันตัดสินใจไปที่สถานที่นัดที่เขาต้องไป ฉันไม่บอกใคร เพราะไม่อยากให้ใครรู้ว่าฉันเริ่มจะสงสัย แต่ขณะที่เดินทางไปยังที่นัดนั้น ฉันเริ่มรู้สึกถึงความเครียดที่ทวีขึ้น หัวใจของฉันเต้นเร็วขึ้นทุกที เหมือนการจับตาดูบางอย่างที่อาจจะซ่อนอยู่ เมื่อถึงสถานที่นัด ฉันแอบยืนมองจากมุมมืด และทันใดนั้น ฉันเห็นเขายืนอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง ทั้งสองกำลังพูดคุยกันด้วยท่าทางลับๆ ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจของฉันหยุดเต้น อะไรที่ฉันเห็นมันไม่ค่อยถูกต้อง ทำไมเขาถึงมาที่นี่ ทำไมเขาถึงมีการนัดพบลับกับผู้หญิงคนนี้ ในขณะที่ฉันกำลังยืนดูอยู่ ผู้หญิงคนนั้นหันมาเห็นฉัน และท่าทางของเธอที่ทำให้ฉันรู้สึกกลัว เธอเริ่มเดินเข้ามาหาฉัน ฉันหันหลังกลับและรีบเดินหนีไป แต่ในใจของฉันกลับเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่อาจตอบได้ ทำไมเขาถึงทำแบบนี้ และมันหมายความว่าอะไร ฉันกลับมาที่บ้าน และยืนอยู่หน้ากระจก ถามตัวเองว่าฉันควรทำอย่างไรต่อไป คืนนี้ความจริงที่ฉันค้นหาอาจจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป แต่ตอนนี้ฉันยังไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน หากทุกสิ่งที่ฉันสงสัยเป็นเรื่องจริง ฉันจะต้องเลือกทางไหน ทางที่เธอเลือกจะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิต และคืนนี้มันจะเป็นการตัดสินใจที่ไม่มีทางหวนกลับ ความเครียดที่ฉันรู้สึกตอนนี้ทำให้ฉันรู้ว่า บางครั้งการหาคำตอบอาจจะเจ็บปวด แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่จะเป็นสิ่งที่เปิดเผยทุกอย่าง และทำให้ชีวิตฉันต้องเปลี่ยนไปตลอดกาลฉันยังคงยืนอยู่หน้ากระจก ภาพที่เห็นในคืนนี้ยังคงวงเวียนในหัว ไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้จะจบลงอย่างไร แต่ทุกคำถามที่ฉันมีมันรบกวนจิตใจอย่างไม่หยุดหย่อน เสียงหัวใจเต้นดังในหูฉัน เหมือนเตือนให้ฉันรับรู้ว่าอะไรบางอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป ในตอนนั้นเองฉันได้ยินเสียงเคาะประตู มันทำให้ฉันสะดุ้ง ใครกันที่มาหาฉันในเวลานี้ ฉันเปิดประตูไปอย่างช้าๆ และเห็นเขายืนอยู่ที่หน้าประตู สีหน้าของเขาดูเหมือนเครียดและกังวล ทำไมไม่ตอบข้อความฉัน เขาถามเสียงต่ำ แต่ฉันไม่สามารถตอบอะไรได้ในตอนนั้น คำถามที่ท่วมท้นในหัวของฉันทำให้ไม่รู้จะพูดอะไร ในขณะที่เขายืนอยู่ตรงหน้าฉัน ฉันรู้สึกเหมือนเวลาได้หยุดไปชั่วขณะ ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท ไม่มีเสียงใดๆยกเว้นเสียงลมหายใจของเรา มีอะไรที่อยากบอกฉันไหม เขาถามอีกครั้ง ฉันลังเล มันเหมือนกับการที่ฉันต้องเผชิญกับความจริงที่ไม่อยากรู้ แต่ฉันรู้ว่าฉันไม่สามารถหนีจากมันได้ คืนนี้มีอะไรที่ต้องอธิบายไหม ฉันถามกลับ เขายืนเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วตอบออกมาเบาๆ มันไม่ใช่สิ่งที่เธอคิด แต่คำตอบนั้นกลับทำให้ฉันยิ่งสงสัยมากขึ้น ทำไมเขาถึงดูเครียดขนาดนี้ ทำไมเขาถึงไม่ยอมบอกความจริง ฉันเริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างที่เขาพูดมันไม่ตรงกับสิ่งที่ฉันเห็น ความสงสัยกลายเป็นความไม่ไว้ใจ และมันทำให้ฉันรู้ว่า ฉันจะต้องหาคำตอบให้ได้ คืนนี้เป็นค่ำคืนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของฉัน เพราะมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นในทางที่ดีหรือแย่ แต่สิ่งที่ฉันแน่ใจที่สุดคือ ฉันจะไม่ยอมให้ความสงสัยปกปิดความจริงอีกต่อไป และคืนนี้ฉันจะรู้ความจริงทั้งหมด เขายืนอยู่ตรงหน้าฉัน เหมือนจะรอคำตอบจากฉัน แต่นั่นก็ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนมีบางอย่างผิดปกติ ความรู้สึกไม่สบายใจที่เคยมีตอนแรกมันกลับมาอีกครั้ง การกระทำของเขาในคืนนี้ และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเรา มันเริ่มทวีความสงสัยขึ้นทุกที ทำไมคุณถึงไม่บอกฉันทั้งหมด ฉันถามเสียงสั่น เขาหลบตาฉันไป และนั่นทำให้ความกังวลในใจของฉันเพิ่มขึ้น คุณกำลังซ่อนอะไรบางอย่างใช่ไหม ฉันถามออกไป เขายืนนิ่งไปชั่วขณะ แล้วในที่สุดเขาก็พูดออกมาเสียงเบาๆ มันมีเรื่องที่ฉันไม่อยากให้เธอรู้ คำพูดนั้นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลงมา การที่เขาพูดแบบนั้นมันยิ่งทำให้ฉันสงสัยมากขึ้น อะไรที่เขาซ่อนอยู่ มันจะเกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนนั้นที่ฉันเห็นไหม หรือมันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้น ในตอนนั้นเอง ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจของฉันหยุดเต้น สิ่งที่เขาพูดทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตกลงไปในหลุมดำ ที่ไม่มีทางขึ้นมาได้ ฉันต้องการให้เธอรู้ความจริง เขาพูดเสียงต่ำ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ความรู้สึกที่ไม่แน่ใจเริ่มพัดผ่านตัวฉัน เขาบอกว่าจะบอกฉันในอีกไม่ช้า แต่ทำไมตอนนี้มันต้องซ่อนอยู่ ทำไมทุกสิ่งที่ฉันสงสัยถึงไม่สามารถพูดออกมาได้ มันเหมือนกับการที่ฉันกำลังถูกหลอกลวง แต่ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน ตอนนั้นเองฉันต้องตัดสินใจ จะรอคำตอบจากเขาหรือจะหาความจริงด้วยตัวเอง ใจของฉันสับสนไปหมด แต่มันก็ชัดเจนขึ้นในใจ สิ่งที่เขาซ่อนไว้จะต้องมีผลกับชีวิตของฉัน และฉันจะไม่ยอมให้ความสงสัยนี้ทำลายชีวิตที่ฉันมี คืนนี้ฉันต้องหาคำตอบ และการค้นหาความจริงครั้งนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันไปตลอดกาลความเงียบยังคงอยู่ระหว่างเรา ทุกคำพูดที่เขาพูดมันเหมือนจะทิ้งรอยแผลในใจ ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจะเปิดเผย แต่ไม่ใช่ในเวลานี้ เขายืนอยู่ตรงหน้าฉันไม่พูดอะไรอีก ฉันจับจ้องเขาไปที่ตาของเขา และในขณะนั้นฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบของฉันกำลังพังทลาย ความสงสัยและความเจ็บปวดมันผสมปนเปกันไป แต่ในขณะเดียวกันฉันก็รู้ว่าฉันไม่สามารถปล่อยให้มันจบแค่นี้ ทำไมถึงต้องปิดบังฉัน ฉันถามเสียงเบา เขายังคงยืนนิ่งอยู่ จนในที่สุดเขาก็พยักหน้า มันเกี่ยวกับสิ่งที่เธอไม่ควรต้องรู้ เขาพูดออกมาพร้อมกับเสียงที่แหบแห้ง คำพูดของเขาทำให้ฉันรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่ถูกซ่อนไว้จากฉันมานาน และตอนนี้มันใกล้จะเปิดเผยออกมาแล้ว แต่ทำไมเขาถึงไม่บอกฉันตั้งแต่แรก ฉันรู้สึกเหมือนกำลังตกลงไปในอ่างลึกที่ไม่มีทางออก ในขณะที่ฉันกำลังพยายามทำความเข้าใจ ความกลัวก็เริ่มเข้ามาแทนที่ความสงสัย สิ่งที่เขาซ่อนอยู่มันจะทำลายชีวิตของฉันไหม ฉันไม่รู้ แต่สิ่งที่ฉันรู้แน่ๆคือ คืนนี้จะเป็นคืนที่ฉันจะต้องเปิดเผยความจริงทั้งหมด เพราะถ้าไม่ทำเช่นนั้น ทุกสิ่งที่ฉันสงสัยจะติดอยู่ในใจ และฉันจะไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ คุณต้องบอกฉันทุกอย่างตอนนี้ ฉันพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น เขามองฉันนิ่งๆสักพักก่อนที่จะพูดออกมา ดีคืนนี้มันจะเป็นการเริ่มต้นของทุกอย่าง และในขณะนั้นเอง ทุกสิ่งที่เขาพูดมันก็เหมือนกับการประกาศเปิดตัวบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ บางอย่างที่ฉันยังไม่พร้อมที่จะรู้ แต่ตอนนี้ฉันต้องรู้ เพราะมันเกี่ยวข้องกับอนาคตของเรา และมันจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งไปตลอดกาล คืนนี้ไม่เหมือนคืนไหนๆ และมันจะเป็นการเปิดเผยความจริงที่รอคอยมานานคืนนี้เป็นคืนที่ทุกสิ่งเปลี่ยนไป ฉันยืนอยู่ในห้องนั้น ภายในจิตใจเต็มไปด้วยความคาดหวังและความวิตกกังวล เขานั่งลงข้างๆฉัน และเริ่มเล่าเรื่องที่ฉันไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้น เรื่องที่ทำให้ฉันรู้ว่าทุกอย่างที่ฉันสงสัยมันมีเหตุผล มันมีความจริงที่ซ่อนอยู่ เขาพูดถึงความผิดพลาดในอดีต ถึงสิ่งที่เขาทำไปโดยไม่คิดถึงผลกระทบ และเรื่องราวทั้งหมดที่เขาซ่อนมาตลอด คำสารภาพของเขาทำให้ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังเคลื่อนที่ช้าๆ ความรู้สึกของการถูกหลอกลวงเริ่มจางหายไป แทนที่ด้วยความเสียใจที่ลึกซึ้ง แต่ในขณะเดียวกันฉันรู้ว่าเขาก็เป็นแค่มนุษย์คนหนึ่ง ที่ทำผิดพลาด และต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น ฉันขอโทษ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลง ฉันไม่เคยตั้งใจจะทำให้เธอเสียใจ ฉันมองเขาเงียบๆ รู้สึกถึงน้ำหนักของคำขอโทษนั้น มันไม่ได้ทำให้ทุกอย่างหายไป แต่ก็ทำให้ฉันรู้ว่าความรักและการยอมรับกันนั้นสำคัญมาก บางครั้งเราไม่สามารถลบล้างความผิดพลาดได้ แต่เราสามารถเลือกที่จะเดินไปข้างหน้า ร่วมกัน ฉันยังต้องการให้เราก้าวต่อไปด้วยกัน เขาพูด ฉันนั่งเงียบๆ ใจที่เคยหนักหน่วงเริ่มรู้สึกเบาขึ้น ฉันยังไม่แน่ใจว่าทุกอย่างจะเป็นอย่างไร แต่ในตอนนี้ สิ่งที่ฉันสามารถทำได้ คือการเลือกที่จะเชื่อในความรัก และเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ ในวันพรุ่งนี้ ทุกสิ่งที่ฉันเคยกังวลจะกลายเป็นอดีต และวันนี้ มันจะเป็นบทเรียนที่ทำให้ฉันรู้ว่า แม้ในความมืด ก็ยังมีแสงสว่างที่จะนำทางเราไปข้างหน้า ทั้งคู่ยิ้มให้กัน มันไม่ใช่รอยยิ้มที่สมบูรณ์แบบ แต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหวัง และในที่สุด เราทั้งคู่ก้าวไปข้างหน้า โดยไม่มีอะไรที่ต้องปิดบัง และไม่มีสิ่งใดที่จะหยุดเราได้อีกต่อไป การเดินทางครั้งนี้เริ่มต้นใหม่ ในทางที่ดีกว่า และในที่สุด เราก็ได้เรียนรู้ว่า ความจริงและความรัก จะช่วยทำให้เราเติบโตไปด้วยกัน